สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับจันทานทีวีในวันนี้นะครับนำเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนี้มาแต่เช้านะโคตรบ้าตั้งนาฬิกาปลุกมาดูวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ปรากฏว่าเขาไม่ได้แข่งมือนี้เขาแข่งพรุ่งนี้ตีสองแล้วก็ดูเอ๊ะทำไมถ่ายทอดสดไม่มาทีมันเคยตื่นมันเคยชินนะก็ว่าอยู่ทำไมมันจะให้ตบให้ตีกันทุกวันขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ก็เลยนอนต่อแล้วก็ตื่นมาเช้าๆนะฮะมาพูดเรื่องราวกันต่อนะยังค้างพูดถึงอัปเดตกันซะหน่อยนะฮะเรื่องราวแรกในวันนี้ก็คือเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับนะตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็บินถึงสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยครั้งนี้รายชื่อของบุ๋มบิ๋มชัชชุออนและก็หัตถยาที่รับอาการบาดเจ็บนะส่วนตัวโอเคนะอ๋อให้พื้นที่กับผู้เล่นท่านอื่นเพราะว่าอย่างบุ๋มบิ๋มอย่างเงี้ยก็เจ็บมายาวแต่ก็เข็นลงหลายนัดนะฮะเพื่อช่วยประคับประคองสถานการณ์แต่เมื่อไม่ไหวก็เอาคนที่ร่างกายพร้อมที่สุดนะกติกาก็ได้ไปแล้วครั้งนี้ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจาก วี ที วี นะ The Back เห็นฟอร์มดีๆแล้วคงได้เห็นใน วี เอ็น แอล ที่อเมริกาโค้ชออสก็ง่ายเลยนะเดินทางไปถึงก่อนห้าวันเพื่อทำการปรับตัวโค้ชออสนะก็ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนสนิทที่อยู่ที่อเมริกาให้อำนวยความสะดวกนะด้านที่พักอาหารแล้วก็สนามซ้อมให้กับนักกีฬาถือว่าโค้ชออสนี่ connection แกเยอะไปจีนก็ไม่ยากไป ยู เอส เอ ก็มีเพื่อนคนเพื่อนหลายหมู่หลายผู้เล่นของเราก็ครบนะที่ไปกันปิยนุชแป้นน้อยศศิภาพรนะกำลังมาแรงวลิศลาศรีทาเลิศดลพรกติกาอัชราพรคงยศอัชราพรเธอก็มองนะเมื่อพูดถึงทีมชาติไทยสำคัญเรื่องของจิตวิทยาฮะวันไหนซึมเศร้าก็เล่นไม่ออกวันไหนร้องไห้มาเกมเป๋ในทันทีแต่วันไหนยิ้มแย้มแจ่มใสฉอเราะพร้อมกับ passion มานี่วันนั้นเป็นวันที่ฟอร์มยอดเยี่ยมก็บอกโอเคนะเพราะว่ากลับมาจากฮ่องกงนะเราได้ฝึกซ้อมทั้งกับผู้ชายนะอ่าซึ่งจะคล้ายๆกับสถานการณ์จริงนะเจอเกมหนักๆเรื่องหัวใจก็ค่อนข้างดีขึ้นนะการที่ไปเจอนักจิตวิทยามันเหมือนการเอานักกีฬาในทีมทั้งสามรุ่นมารวมกันให้เป็นหนึ่งแต่ที่น่าห่วงก็คือการปรับโซนเวลานะฮะคุณเห็นหญิงอยู่สิบเก้าไหมล่ะนัดแรกนี่ไปไม่เป็นเลยอยู่ดีๆไปแข่งตีสองย่ามข่อยฝันตัวนั้นไม่ไงอัชราพรก็มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตกันปกติพอการนอนเสียมันจะลากไปถึงการกินด้วยบางทีหิวตอนจะนอนเราต้องรีบปรับนะฮะเรื่องตกชั้นทุกคนสู้เต็มที่ต้องปลดล็อกให้ได้แต่บอกเลยเกมหนักรออยู่ทั้งหมดเจอเมกาเจอเยอรมนีโดมินิกันรวมไปถึงแคนาดาด้วยก็เล็งสักสองเกมนะให้ชนะโดมินิกันแคนาดานี่ต้องเอาให้ได้แต่ฟอร์มเรามันน่าเป็นห่วงที่สุดขณะที่คู่แข่งเราที่หนีตกชั้นด้วยกันเกาหลีมีเกมให้เก็บสวยๆสองเกมเหมือนกันที่เน้นๆนะก็มีบัลแกเรียแล้วก็ ฝรั่งเศสเราไปพลาดเองที่กินทีมเหล่านั้นไม่ได้ความซวยมีมากกว่านั้นอีกเกาหลีมีสิทธิ์เก็บได้เพราะมาเกเรียนะฮะได้พักสี่ตัวเก่งในวินเอลสนามสามครับเออพอสถานการณ์โอเคแล้วก็มาเหตุจังสันทอนี่แหละเขาบอกว่าอย่าไปยืมจมูกคนอื่นหายใจยืนด้วยตัวเองฮะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราด้วยนะหลายคนอยากให้อัปเดตนะรายงานเยาวชนกันยาวเลยพูดถึงเยาวชนแล้วนะครับอย่างที่รู้กันฮะเยาวชนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราทำผลงานได้ถือว่าใช้ได้นะหลังจากตอนแรกนี่คิดว่าจะล้มเหลวไปเลยก็ไปจบอันดับห้าที่ วี ที วี Cup สองพันยี่สิบห้า นะฮะในเวียดนามก็เป็นรองเพียงแค่ฟิลิปปินส์ไต้หวันเวียดนามและก็โคราเบลกาสี่อันดับแรกของเขาก็เป็นผู้ใหญ่มาเล่นนะเราก็ต้องยอมรับสภาพแต่ถ้ารุ่นเดียวกันเมื่อไหร่ก็กินได้อยู่ดีนะฮะแม้ว่าก่อนหน้านี้เวียดนามจะบอกว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะถ้าแบบประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยไทยชุดนี้ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะต้องเป็นแชมป์ใน วี ที วี ให้ได้แล้วก็ชนะแบบทุกทีมในอาเซียนต้องตบให้กลิ้งนะคือความเป็นจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นแม้แต่ชุดใหญ่เองอะเจอกับเวียดนามชุดหลักเนี่ยก็ยังสูสีเลยนะทุกวันนี้นั่นคือแชมป์ เอ วี ซี ไม่ใช่จะกินกันง่ายๆนะครับแข็งจัดเด็กๆเราก็พอใจนะแตงโมและก็น้องหยกเธอก็พูดถึงอาการนะก่อนหน้านี้ที่มีร้องห่มร้องไห้เครียดๆบอกว่าเธอนี่กดดันกว่าใครเลยเพราะว่าเธออายุเยอะสุดหยกนี่น่าจะยี่สิบเอ็ดเต็มนะก็มีคนที่อายุน้อยกว่านี้ตอนนี้เขาบอกว่าดีขึ้นเพราะว่าอาจจะได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดด้วยก็อย่างน้อยเห็นหลายๆคนมีเกมที่ดีขึ้นก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมไม่ใช่จะติแค่อย่างเดียวนะวิเคราะห์เยอะละเรื่องของการหาข้อแก้ไขปรับปรุงเนี่ยฉะนั้นเป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปนะครับทางเหงียนท่านก็มีการวิเคราะห์กันนะมองถึงว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยยังมีความแข็งแกร่งกว่าเวียดนามนะในขั้นแรกทั้งการป้องกันและการเซตพวกเขาได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เนิ่นๆการไปเข้าค่ายฝึกนานาชาติทีมเยาวชนส่วนใหญ่มักจะรวมตัวกันใกล้การแข่งขันดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะประสานงานการเล่นได้และพวกเขาแทบจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติเลยตลอดทั้งปีแต่ไทยนี่ถือว่าได้ฝึกซ้อมกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยนะที่มีมาตรฐานสูงแล้วก็เมืองไทยก็ลงทุนกับวอลเลย์บอลเยอะมากเกมก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็นนะฮะนะแพ้ก็พูดอีกเรื่องหนึ่งชนะก็อีกเรื่องหนึ่งบางทีการแพ้มันก็ดีเห็นการปรับปรุงแก้ไขเชื่อว่าเหงียนจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะเพราะอะไรผมมาแล้วไงฮะตู้แช่ผลผลิตที่จะมาทดแทนตู้เย็นฮะใครที่ได้ดูตู้เย็นต้องบอกว่าเป็นเดอะแบกชัดๆแบกจนพังคิดอย่างไรเพราะว่าบิดทูเย็นนะฮะตู้เย็นแห่งเวียดนามฮะทำไปคนเดียว สี่สิบเจ็ด คะแนนในเกมรอบชิงชนะเลิศมึงเล่นคนเดียวเลยไม่แบ่งใครทั้งนั้นนะฮะยกมาที่ฉันฉันจะฮีดให้คือทำผลงานได้ดีฮะตั้งแต่แรกนึกว่าจะคว้าแชมป์ไปแล้วเจอกับคาราเบลกาของรัสเซียฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยทีมจากรัสเซียนำไป สองศูนย์ แต่เวียดนามตามกลับมาสองเซตเสมอ สองสอง ดวลกันต่อเซตที่ห้ากลายเป็นว่าเวียดนามมาพังในเซตนี้เหงียนเองก็มุ่งซะเหลือเกินมุ่งที่จะให้กับตู้เย็นต้องยอมรับว่าตีดีจริง เหงียนก็เลยมุ่งคือฝรั่งมังค่านะยังตีไม่ได้เท่ากับตู้เย็นเรียกว่าเขาอยู่ในระดับ top ๆเลยแหละแล้วก็ตัวแบกของทีมนะคิดดูถ้า สี่สิบเจ็ด คะแนนที่เขาทำได้มันหายไปในเวียดนามจะอยู่ในระดับไหนโฟทีทันที่ทันทุยก็ไม่ค่อยจะไหวรัสเซียก็เลยไม่คิดเยอะฮะบายใช่เดียวมันบอเดี๋ยวคอยบล็อกท่านให้ตามปิดตู้เย็นฮะปิดแหลกปิดลานจนตู้เย็นหลุดไปเองฮะในช่วงท้ายมันเป็นกงกรรมกงเกวียนอะไรหรือเปล่าไม่รู้ลูกสุดท้ายมันเป็นลูกฝังใจของเธอเลยนะฮะแม่สาวตู้เย็นตีโดนบล็อกกุมหน้ากุมตาร้องไห้เลยทีเดียวนะก็เข้าใจได้ถึงความทุ่มเทฮะหวังเป็นอย่างดีสุดท้ายเจอแชมป์เก่าเล่นงานอีกแล้วปีหน้าไม่รู้ว่าจะคาใจเชิญมาอีกหรือว่า bye bye กันไปเลยกับโคราเบลกาแฟนๆก็บ่นฮะเนี่ยห้าเซตส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับตู้เย็นควรจ่ายให้คนอื่นบ้างครับนั่นมันทีมบิดเจือนชัดๆนี่ฮะบางคนไม่เห็นด้วยบอกว่าถ้าพยายามส่งให้คนอื่นแล้วทีมแพ้คนนั้นคงจะโดนสาปแช่งไปตลอดชีวิตแน่ๆเนี่ยคนนี้ร้องไห้ฮะตู้เย็นมักจะทำแต้มได้คนเดียวเสมอฮะนี่โค้ชอนุรักษ์นิยมเกินไปไม่เปลี่ยนแนวรุกตัวหลักมุ่งมั่นและสนใจไปที่บิดตู้เย็นทั้งหมดไม่มีการพัฒนาเลยแพ้เพราะโค้ชสหพันธ์ควรเปลี่ยนโค้ชผู้เล่นยุคใหม่มีแนวโน้มที่ดีมากความคิดเห็นต่อมาครับเซต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งให้ตู้เย็นสมควรแพ้แล้วนี่ฮะลองคิดดูสิถ้าสักวันหนึ่งไม่มีตู้เย็นเราจะอยู่ในระดับไหนนี่ฮะเปลี่ยนโค้ชเถอะโง่เท่าวัวเออวัวบอกผิดอะไรหมา นี่ฮะเซตห้าแต่สกอร์เกือบเท่าเซตอื่นๆเลยนะครับตู้เย็นถ้ามีช่วงพักเขาไม่ติดทีมชาติเวียดนามคงไม่เหมือนประเทศไทยคือเริ่มมองมองถึงว่าจะทำยังไงให้ทีมเล่นได้ดีทั้งทีมในวันที่ไม่มีตู้เย็นรู้ซึ้งนะครับเห็นไหมเซอร์เบียไม่มีบอสโควิดถึงขั้นอยู่อันดับสุดท้ายของ วี เอ็น แอล แต่ว่าบอสโควิดประกาศจะกลับมานะในสนามสุดท้ายทำให้ไทยและเกาหลีนี่หวาดหวั่นครับเพราะตรงเซอร์เบียตกไปเหอะให้ไทยกับเกาหลีอยู่ต่อเพราะศักยภาพน่าจะกลับมาได้อยู่แล้วอันดับโลกก็สูงไม่น่าจะมีปัญหาแต่ใครจะไปอยากตกใช่ไหมล่ะฉะนั้นบอสโควิดกลับมาพวกเราก็มีหนาวหนาวร้อนๆต้องเอาตัวรอดนะอย่าไปยืมจมูกใครหายใจเหมือนกับเหงียนและตู้เย็นนะแต่เหงียนน่าจะสบายใจนะเพราะว่าฮองสาวมีกล้ามจะขึ้นมาแทนละตอนนี้ยิ่งผนึกกับตู้เย็นนะน่าสนว่าอนาคตของเหงียนจะไปได้ไกลแค่ไหนเรื่องราวนี้ดูกันยาวๆไปเดี๋ยวคงได้วัดบารมีกับตู้เย็นในการชิงแชมป์อาเซียนทั้งหลายทั้ง ซี วีลีกรวมไปถึง ซีเกมนะศึก ซี ซี หวังว่าคงไม่ซีเรียสอ่ะเดี๋ยวคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า